อ่าเพื่อนๆครับ วันนี้ บอกเลยว่าเหนื่อยมาก นะฮะเรื่องแรก อ่า นอนนั่งรถตู้มาถึงคนอื่นเขาบอกว่าฝนตกโทรถามเจ้าถิ่นเขาก็บอกว่าฝนตกนะฮะแต่เขาบอกว่าหมึกกระดองเข้าช่วงนี้ ก็ วันนี้ เหนื่อยมาก ตอนขึ้นเกาะมาเล็งดูเมฆแล้วเนี่ยแหมฝนมันน่าตกมากเลย แล้วแบบเหมือนมันน่าจะตกหนักด้วยแต่พอมาถึงสถานที่เนี้ยมันตกไม่หนักครับ ฮะพอไม่หนักเราก็พอมีลุ้นใช่ไหมฮะพอเราดูกระแสน้ำนะฮะจากเว็บของ อ่าของทหารเรือแล้วก็ดูกระแสลมใช่ไหมซึ่งที่ผมบอกไว้ในหน้าเฟซเนี่ย นะฮะให้ดูสองอย่างคู่กัน โอกาสที่เราอ่ะ จะแห้วอ่ะก็จะได้น้อยลงแล้วก็จะได้มีความแม่นยำนะฮะ ซึ่งดูตัวนี้มาแล้วเนี่ยวันเนี้ยมันก็ยังมันก็ช่วยให้ผมรอดได้นะฮะ ก็ได้หมึกกระดองหนึ่งตัวนะฮะแล้วก็หมึกหอม อ่าอีกสี่ตัวก็ที่ลงรูปไว้ใน Facebook นะครับเหนื่อยแล้วก็พอตกมาเรื่อยๆจนถึงประมาณเที่ยงคืนนะฮะ ก็เจอน้ำแรงแล้วก็เชี่ยวพอเชี่ยวเนี่ยมันทำให้น้ำขุ่น หมึกมันจะมองไม่เห็นเหยื่อนะครับวันเนี้ยผมอ่ะเขาตกเหยื่อสดกันผมใช้โยนะฮะคนอื่นไม่ได้ผมก็ได้นะฮะแล้วก็มีคนอื่นมาได้ที่หลังหนึ่งตัวนะฮะ ก็ วันนี้ก็ถือว่า <laughs> ไม่ดีไม่ดีอ่ะผมก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ ก็ เราเจอน้ำเชี่ยวน้ำแรงใช่ไหมฮะ ก็ในช่วงเช้าเนี่ยกับช่วงกลางคืนอ่ะ ช่วงตีห้าครึ่งเช้าใหม่ๆนะฮะอุณหภูมิของโลกอ่ะ มันจะยังไม่เปลี่ยนแปลงนะฮะความกดดันอากาศของสองฝั่งมันจะเท่ากันแล้วน้ำมันจะเย็นนะครับมันก็จะทำให้หมึกขึ้นก็เดี๋ยววันนี้พักผ่อนแล้วเดี๋ยวผมก็นั่งกินเบียร์สักแป๊บหนึ่งแล้วก็พรุ่งนี้เราออกตกหมึกกันตอนเช้าๆครับ โอเคนะฮะแล้วพรุ่งนี้ไปลุยต่อครับ